สวัสดีครับมาตัดผมรองทรงนะครับผมมาแบบยาวมากเลยนะครับ ขึ้นทรงได้เลยนะครับ ตัดผมที่ยาวนะครับตัดเป็นรองทรงนะครับรองทรงกลางนั่นเองนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ผมจะตัดความสั้นนะครับตัดให้สั้นก่อนนะครับ ตัดผมให้สั้นก่อนนะครับตัดความยาวออกก่อนนะครับ เราตัดให้สั้นก่อนรอบหนึ่งนะครับค่อยมาขึ้นทรงนะครับ ตัดผมให้สั้นลงก่อนนะครับ ผมอยากโศกนะครับตัดให้สั้นเลยนะครับตัด แต่ก็สั้นให้พอประมาณจะ ขึ้นทรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราต้องรู้ว่าตัดทรงอะไรนะครับ นี่เป็นรองทรงกลางนะครับ เราตัด ความยาวออกก่อนนะครับ ตัดผมตัดความยาวออกก่อน แล้วก็ตัดความยาวออกไปแล้วทีนี้เรามาขึ้นทรงกันนะครับ เรามาเริ่มต้นด้านขวาเหมือนเดิมนะครับด้านขวาลูกค้านะครับ เราขึ้นทรงด้านขวาเลยนะครับในขมับนะครับ เอาหวีรองแบบนี้นะครับ เพราะผมเราสั้นแล้วนะครับ ผมจะไปต้องตัดหวีขึ้นแบบนี้นะครับ ผมลูกค้าสั้นแล้วนะครับ หลังจากที่เราตัดความยาวออกไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ โดยการใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับตัดความยาวออกนะครับนี่เราก็มาขึ้นทรงนะครับ ขึ้นทรงเลยครับผมจะตวัดขึ้นนะครับ ตวัดขึ้นเลยนะครับ ใช้วิใหญ่นะครับ นี่เราก็ จิกกั้นไว้ก่อนนะครับในมุมลูกแก้วนะครับ ท้ายทอยนะครับก็ขึ้นทรงมันได้เลยนะครับ เราจะเอาความยาวออกให้เหลือประมาณ รองฟันเบอร์หนึ่งแล้วก็ตวัดขึ้นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนไหนที่ยาวเราก็ใช้วิใหญ่รองตัดนะครับ มาถึงด้านท้ายทอยแล้วนะครับ เพื่อนจะสังเกตเห็นว่านะครับผมจะส่วนมากผมจะใช้หวีใหญ่ตักขึ้นนะครับ เราไม่ได้หวีลงมาแบบนี้นะครับเพราะผมลูกค้าสั้นลงไปแล้วนะครับ เราตักขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าผมยาวเราตัด ขึ้นสองแบบนี้ก็ได้นะครับแต่นี้ผมสั้นนะครับตักขึ้นแบบนี้นะครับ ตักแบบนี้เลยนะครับ ทำตวัด ใช้หวีใหญ่รองครับผมเอาด้านหยาบนะครับเพื่อนๆนะด้านหยาบ ด้านหยาบนะครับฝั่งหวี เรามาดูด้าน ขวาด้านซ้ายลูกค้านะครับขึ้นสองเหมือนกันนะครับ ตัดขึ้นนะครับตัดขึ้นนะครับ ตัดขึ้นนะครับ ลูกแก้วแล้วก็จิกก่อนนะครับจิก แล้วตวัดขึ้นนะครับทีนี้นะ ตวัดขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ใช้หวีใหญ่รองไปด้วย ส่วนที่ยาวแล้วก็ ตัดขึ้นไปด้วยก็ได้นะครับ ลงมา หลังใบหูนะครับ ตรงนี้เราก็จับใบหูไว้ดึงมาเอามานะครับแล้วก็ ค่อยตวัดนะครับ ดึงออกแบบนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ใช้วีเล็กนะครับใช้เฉพาะวีใหญ่ก่อนนะครับ ถ้ายังไม่นวลพอเราก็ใช้วีเล็กนะครับ จะตัดรองทรงแบบเดิมๆให้ดูนะครับแบบ ง่ายๆนะครับด้วยวิธีเก่าๆนะครับ ขึ้นด้านท้ายทอยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตวัดขึ้นไปอีกครับความสูงยังไม่พอนะครับ ความสูงไม่พอแล้วก็ตวัดขึ้นอีกนะครับ ตวัดขึ้นไปตวัดขึ้นไป ก็อยู่ประมาณร่องตรงกลางนะครับ เอาตวัดขึ้น
พี่เมย์ยังพี่เมย์
เราจะดูด้านขวานะครับ ด้านขวาเลย ด้านขวานะครับ
ไปเข้ามาใช่ เออนี่เดี๋ยวเราพาเพื่อนมาให้ก่อน
เอ้า ของเพิ่น นี่เรามีบ่
นั่นเอง
แล้วเราใช้หวีเล็ก เก็บเล็มอีกครับเก็บงานอีกนะครับครั้งหนึ่งนะครับช่วยนวลนะครับ รับโทรศัพท์ก่อนนะครับ
ที่งานหาที่
สวัสดีครับ เอาคิวครับ หมายเลข12ครับหมายเลข12
เดียว
หมายเลข12อีก2คนครับอีก2คนนี่ก็ประมาณ ให้เวลา50นาทีครับเลข12ครับ50นาทีครับ ครับ50นาทีหมายเลข12นะครับ ครับผม ครับต่อไปนะครับต่อไปผมจะใช้หวีเล็ก มาเก็บนวลนะครับทำให้นวลนะครับใช้หวีเล็ก กับปัตเตอร์เลียนนะครับ เก็บนวลนะครับ เก็บนวลนิดหน่อยนะครับ หวีเล็กนะครับการใช้หวีเล็กนะครับ
นอนเลยนอนเลย อะไรสนอะไร
ตอนนี้ใช้หวีเล็ก
ต้นเปิดกับมือ
เก็บงานละเอียดขึ้นนะครับให้นวลนะครับ
เงี้ยขึ้นมาดีละ
ต่อจากที่ผมตวัดเมื่อกี้นะครับ
เงี้ยขึ้นมาดีละ
บ่โอ้เขาจะว่า
ตวัดเมื่อกี้
ดิ้งที่นี่ มันบอกว่าอยู่จะโบกทำไมมีเงินเยอะจัง
ไปมา
ถามว่าอะไรอย่างเงี้ยว่าก็อย่างนี้นาข้าวแน่
ตวัดให้นวลนะครับ เอาปลายหวี ถ้าตรงไหนที่ยังหนามากก็เอากลางหวีอย่างนี้นะครับ ตรงไหนที่ยัง ที่ไม่ดำมากก็เอาปลายหวีอย่างนี้นะครับ ก็พยายามจับหวีด้วยนะครับให้ถูกนะครับ พลิกหวีให้ได้นะครับ นะครับการพลิกหวีนะครับ นะครับ แล้วการจับหวีแบบนี้นะครับ แล้วก็หวีลงนะครับ หวีลงนะครับ หวีลงนะครับ หวีลงนะครับหวีลงนะครับ ทำให้นวลโดยหวีเล็กนะครับ ต่อไปเราก็ใช้ปัตตาเลี่ยนนะครับปัตตาเลี่ยนเล็กมากันอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะเป็นเส้น ชัดขึ้นนะครับก่อนจะลงมือกันนะครับ นี่นะครับ คลิปนี้จะยาวมากนะครับ กันด้านขวานะครับใช้ปัตเตอร์เลียนเล็กนะครับ กันด้านขวาอีกนะครับ ก็จับใบหูไว้นี่นะครับ
โอ้
เราใช้มีดโกนอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้จบประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นการซอยผมด้านบนนะครับ การขึ้นทรง ด้วย หวีใหญ่ไม่ได้รองฟันเลยนะครับ ใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับขึ้นทรงผมที่ยาวนะครับตัดรองทรงกลางนะครับ ครับคลิปต่อไปมาดูการตัดด้านบนนะครับ